ลอง test navara นะฮะ เกียร์ออโต้เป็น โฟร์ wheel ด้วยใช่ไหมครับ ไปเลยพี่ รถเยอะนิดนึงฮะวันนี้วันเสาร์ รถเยอะเลยครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคอยู่ครับ
โอเคนะ ก่อนหน้านั้นมีดันรางมา แต่มัน เอ้ยอะไรนะ ดันยกในตัวเป็นกล่องรวม
ครับ ครับ
เปิดใช้งานแล้วมันมีสะดุดเกิดกระอักเนาะ
ครับ
อันนี้มีไหมพี่ ไม่มีนะ
ไม่มีครับ
โอเคคันเร่งไฟฟ้าก็ไม่ได้เปิดใช้เนาะ
ไม่ได้ใช้ครับ เป็นเล็กมา
โอเค เดี๋ยวจะขึ้นโบใหม่
ครับผม
กลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งขึ้นโบใหม่ก่อน อันนี้เสียวๆโบเดิม
ครับผม <laughs> โอ้
navara นี่โบปออยู่แล้วด้วย
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวจะกินข้าวลิงกันสักก่อน กำลังฮิตเลยช่วงโบช่วงนี้โบขาดกันเยอะ ส่วนมากเจอรถช้ำๆมาแล้ว เอามาให้ผมถึงมือผม โอเคครับ
ครับ